ทีนี้พอมาถึงเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นก็ตกราคารถ EV เรียกกันว่าลดราคากันไม่เกินถึง 12 ชั่วโมงลดไป 2 รุ่น และล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการรับทำประกันหรือไม่ทำประกันภัยของ EV ก็กลายเป็นประเด็นแต่เช้าช่วงนี้กันเลยครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยนี่นะครับได้ส่งหนังสือเข้ามาชี้แจงในช่วงบ่ายแก่ๆนี้เองนะครับในกรณีที่โบรกเกอร์ประกันภัยนั้นได้ประกาศออกไปว่าคุ้มภัยโตเกียวมารีนแจ้งหยุดรับประกันรถ EV ทุกรุ่นทุกแบบตั้งแต่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น ทีนี้บริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยก็เลยออกคำแถลงการตอนช่วงบ่ายแก่ๆนี่แหละครับบอกว่ายังคงรับประกันรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV แต่มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางในการเสนอเบี้ยประกันสำหรับคนที่จะซื้อรถ EV แล้วมาทำประกันภัยนะครับโดยจะพิจารณาจากเรื่อง 1 ความผันผวนของราคารถยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับค่ายรถ EV นั้นลดราคากันแบบชิดเดือนต่อเดือนสัปดาห์ต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ครับว่าราคามันจะไปนิ่งตรงไหนประเด็นที่ 2 ก็คือว่าราคารถยนต์มือ 2 ตอนนี้ก็หายลงไปเรื่อยๆเพราะว่าถูกมือหนึ่งนั้นลดราคาลงมาครับดังนั้นทั้งหมดนี้มันไปกระทบต่อทุนประกันภัยซึ่งในที่สุดเนี่ยนะครับก็เลยให้มีผลตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับหมายความว่ารายใหม่นั้นทางบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยยกเลิกค่าเบี้ยกลางที่เคยใช้มาชั่วคราวครับแต่ถ้าเป็นรายใหม่ๆแล้วก็จะพิจารณาเป็นรายๆต่อไปไม่ใช่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งที่ลูกค้าปัจจุบันนี้ยังสามารถต่ออายุได้ตามปกติเบี้ยประกันจะพิจารณาจากประวัติการเคลมและยังคงรับประกันภัยและดูแลลูกค้าทุกรายที่มาร่วมโครงการกับค่ายรถยนต์นะครับส่วนลูกค้ารายใหม่ไม่ว่าจะเป็นป้ายดำก็ดีหรือมีการโอนย้ายป้ายมาก็ดีนี่นะครับบริษัทระงับการใช้อัตราเบี้ยประกันภัยแบบสำเร็จรูปทั้งที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะแจ้งให้ทราบนะครับโดยบริษัทนั้นจะพิจารณาเบี้ยประกันสำหรับคนซื้อรถ EV เป็นรายกรณีแบบคนต่อคนกันเลยนะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้สมาคมประกันวินาศภัยไทยนี่นะฮะได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาศึกษาเรื่องรถ EV แล้วก็พยายามออกผลการวิเคราะห์แล้วก็เตือนไปยังบริษัทสมาชิกประกันภัยนะครับให้ระมัดระวังในการรับทำประกันรถ EV จากลูกค้าเพราะข้อมูลตอนนี้ทั้งในสหรัฐยุโรปและจีนเองต่างก็เผชิญวิกฤตการจ่ายค่าสินไหมทดแทนรถ EV ที่แพงสูงมากเสี่ยงเป็นระเบิดเวลาหากไม่ระมัดระวังอย่างเพียงพอจะกระทบมาถึงสถานะทางการเงินของบริษัทประกันภัยครับโจทย์ใหญ่ของรถ EV ก็คือตอนนี้ราคารถปรับลงเร็วมากไปกระทบทุนประกันสวนทางอัตราเคลมความเสียหายพุ่งถึง 90% บางบริษัทตอนนี้อัตราการเคลมพุ่ง 100% ไปแล้วเนื่องจากค่าซ่อมค่าอะไหล่รถ EV แพงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับรถน้ำมันนั้นแพงกว่า 60% ทำให้ขณะนี้มีหลายบริษัทเริ่มมีความระมัดระวังและชะลอการรับประกันรถ EV ในประเทศไทยกันแล้วครับ